โอเค สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ผมนนท์นะครับ จากช่อง อากิคุงนะครับ วันนี้ก็เราจะมาทำอะไรกัน วันนี้เราจะมาสุ่ม นี่เลย อยู่ไหนเอ่ย อาวุธ3ดาวราชาทะเลลึกนะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวราชาทะเลลึกบอกเลยว่าตัวเนี้ยสุดจัด เป็น ตัวนี้นะ ID นี้นะ เป็นตัวบั๊กของเซิร์ฟ514เลยมาดูอันดับนะ อยู่อันดับหนึ่งทุกคน ตัวนี้เป็น ID ของคุณเค้กนะครับ ผมติดต่อกับเขาแหละ เขาให้มารีวิวนะครับ ก็มา เดี๋ยวมาดู ถ้าโจมตีแบบปกติมันก่อนนะ แบบว่า ulti อะ แบบที่ว่า ไม่ได้อาวุธ3ดาวนะมาดูกันก่อน สู้กับใครเดีย สู้กับ ไหนมาดูทีมกันนะ ทีมคุณเค้กตัวนี้เป็น โอเค โอ้โห ทีมคุณเค้กสุดจัดจริงวะ เชี่ย ลุงล่างสองคาซึมากิ โห เห็นแล้วอิจฉาเลยอยากมีบ้าง <laughs> แต่ไม่ไหวนะ ไม่มีตังค์เติม คือตอนนี้ที่ผมหายไปตั้งหลายวันก็เพราะว่าผมติดงานนะ มีงานนะครับ ก็ทำงานช่วงนี้ก็เหนื่อยนะ เหนื่อยกับงานมาก ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลา สักเท่าไหร่ นะครับ ไม่ได้มีเวลามาอัดคลิปสักเท่าไหร่ มีกาซามาซัดไป เท่าไหร่วะเมื่อกี้ดูไม่ทัน5ล้านปะ
地獄嵐。
โคตรแรง เยตตามอน เดี๋ยวดูไม่ทันเว้ย <laughs> โหดเกิน เดี๋ยวนะ อ่ะสู้ตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้ไอ้ยตัวนี้สู้ คนนี้4ดาวมาดูดิ เดี๋ยวมาดู ราชาทะเลลึกเรากันนะ มัวแต่คุยอยู่ โซนิก เร่งความเร็วไว้บูทความเร็วให้เพื่อนปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ 180,000มา หลักตัวหลักของเราคือวันนี้คือนี่เลยสุดหล่อ นีกาซามาเชี่ย โอ้เดี๋ยวกันนะ
この世界の支配者になるんだ。
เกินไป อันตีทีละ8ล้านใครมันจะไปสู้ได้วะ โอ้โหนี่นะครับไล่โจมตี โคตรโหด
地獄嵐。
เชี่ย โอ้โห นี่ ulti 8 ล้านนะวุฒ2ดาว มาดู stat ก่อน ตอนนี้เราจะไปสุ่มกัน มาดู stat ก่อน
あなた不快だから死んで構わないわよ。
stat พลังโจมตี400,000เชี่ยโซนิกกูยัง180,000อยู่เลย HP ล้านหนึ่ง ตัวอื่นล่ะ
ほんと
โอ้ก็คือคุณ
地獄。
あなた不快だから
เคเขา ยัดให้ตัวนี้หมดเลยนะ
死んで構わないわよ。
อันนี้ยังถือว่าไม่สุดนะครับ คือถ้าสุดเนี่ยมันจะเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์โจมตีเปอร์เซ็นต์ทุกอันนะ อันนั้นคือแบบสุดจัดนะ โบนัสโจมตีพลังโจมตีอันนี้ก็ โหดอยู่ ผมว่าคุณเคเขาทำได้สุดกว่านี้ เดี๋ยวรอชมกันเลยนะครับ โอ้โห ไม่มีอะไรจะบรรยายนอกจากว่าโหดสัตว์
趣味で。
เดี๋ยวขอดูทักษะเขาหน่อย ทักษะเขามาถึงชำนาญแล้ว โอ้ ตรงนี้ละ story ยังไม่ค่อยไกล ขอดูทั้งหมดหน่อย อ๋อ คุณเคเขาลงมาเอาอันนี้ด้วย อะไรโจมตี เชี่ย สุดจริง ขอดู figure กับ ไอ้นั่นเขาหน่อยนะว่าเขาไปถึงไหนอะ อยากรู้ว่าคนเก่งๆเนี่ยเขาเล่นกันยังไง figure เขาอยู่อันเดียวกันนะผมเลย11ผมก็อยู่11นี่แหละ แต่ว่า ทีมผมกาก <laughs> ห้องวิจัยอะ โอ้โห ห้องวิจัยดันพลังไป500,000แล้วเกินไปหัวหน้า เกินไป โอเค ลงยิมมาไกลมาก มา เราพูดพร่ำทำเพลงครับ มา เราพูดกันมาเยอะแล้ว เรามาลุ้นกันดีกว่า ไหนวะ อาวุธเฉพาะ อัญเชิญเฉพาะ นี่ อัญเชิญเฉพาะ เรามาอัญเชิญกันเลยดีกว่า ปาบ ขอเศษตัวละครก็ได้ มา ขอเศษตัวละคร เอามาให้เขาอัพหน่อย เอาเศษตัวละครมา เอาเศษตัวละครมา เอาเศษตัวละครมาเยอะ เพราะยังไงมันก็น่าจะการันตีป่ะที่เราจะได้สุดท้าย แต่ว่าเศษมาเยอะ คุณเชคเขาจะได้ไปอัพด้วย อันนี้ได้อันเดียวเอง โอเคตอนนี้ก็ รับมาครับ รับมา แล้วเดี๋ยวเราไป ซัด กันเลย โอเคได้มาเป็นที่เรียบร้อย
あなた不快だから死んで構わないわよ。
ขอดูอันนี้เขาหน่อย อุ้ยอีกสักพักเดี๋ยวก็5ดาวนะแป๊บเดี๋ยว5ดาวละ โหสุดจัด สุดจัดประหลัดบอก ขนาดประหลัดลาออกยังบอกว่าสุดจัด อะไรเนี่ย โอเค3ดาวพลังขึ้นมาเป็นแสน ให้พลังขึ้นมาหลายหมื่นอยู่นะ โอเคพลังตอนแรกมัน400,000อันนี้ก็ขึ้นมาเป็น420,000ละ เดี๋ยวมาดู ว่าจะต่อยถึง9ล้านไหม เชี่ยผมน่าจะเอาซัดกับคนเดิมวะ ไม่เป็นไรดูว่าคน มันต้องมีคนที่ราชาทะเลลึก4ดาวดิวะนี่ ต่อยได้หมดอ่ะผมบอกเลยตัวเนี้ย ราชาทะเลลึกตัวเนี้ยต่อยได้หมดอ่ะ ไม่ว่าใครอ่ะ ต่อยได้หมดอ่ะ 820,000
この世界の支配者になるん。
เฮ้ยท่าต่อยเปลี่ยนนะท่าต่อยเปลี่ยนนะท่าต่อยเหมือนพวกที่เราไป ลงดันอะมันท่าต่อยเหมือนเลย สวยเลยนะครับเอฟเฟกต์ เฮ้ยไม่เอาเราต้องไปต่อยกับพวกที่เขาอยู่อันดับสูงสิ ขอสัก คนนี้แล้วกันลาซาด้า เฮ้ยไม่เอา เขาไม่มี ราชาทะเลนี่ คนนี้แล้วกันไป มันต้องอย่างนี้ราชาทะเลชนราชาทะเลดิน้อง อ่ะเร่ง boost speed มาโซนิก โซนิก โซนิกไปจัดการโซนิกเขาก่อน เฮ้ย slow จังล่ะ ไป
逃がさ
นีกาซามาไล่โจมตีมา ตั้ม ต่อยใต้ดินเลยนะ
逃がさ
ต่อยไปชนกำแพง9,400,000นี่ไงผมว่าแล้วมันต้องแรงขึ้นเว้ย เมื่อกี้มันต่อยตัวบางเฉย
この世界の支配者になるん。
โคตรสุด
逃がさ
นี่กาซามา เลือดมันไม่ค่อยเยอะไงมันก็เลยโดนประมาณนั้น แต่ถ้าราชาทะเลลึกต่อยกันเองก็นั่นแหละ9,400,000 เวอร์เกิน ผมขอดูอีกรอบนะ ขอเปลี่ยนคนมั้ง เอ้ยคนนี้ไป ขอต่อยกับคุณชาร์ปหน่อย เราได้ซัดก่อนอยู่แล้วอ่ะน้อง ราชาทะเลลึกซัดราชาทะเลลึกไป ไปเลยลูกพ่อดีกาซามา ตึบตึบตึบ5,200,000
この世界の支配者になるん。
มันติดโล่ปูบอมด้วยแหละ ถ้าต่อยโล่ปูบอมแตกนี่ก็สุดจัดแล้ว ตึบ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  ดูพิษนะครับ
地獄嵐。
โอเคโหดสัตว์ เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะผมลืมเลยอะไรที่มันต่างไปจากเดิมวะ100%
あなた不快だから死んで構わないわよ。
อ๋อตรงนี้นะครับตอนแรกมันจะเป็น75โอ้ แล้วก็ damage เพิ่มขึ้นอีกปะ เฮ้ยไม่ใช่ damage เพิ่มขึ้นอีกปะ โอ้โห damage เพิ่มขึ้นมาเป็น 300% นะก็คือ 1,300 ก็ สุดมากนะครับตัวนี้สาย ฟรี MVP นะครับตัว bug เซิร์ฟ514นะครับก็ <laughs> ตัว bug เลยนะคนนี้ ก็ถ้าผมอธิบายผิดพลาดยังไงก็ขอโทษกับขออภัยมาด้วยนะครับก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับ OPM ก็เป็นเกมที่สนุกนะมาเล่นกันได้เซิร์ฟ514บ๊ายบายครับขอบคุณครับ